โอเคครับพบกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับผมฟิล์มครั้งหนึ่งกับเกม Minecraft นะครับ EP 22222 นะครับท่านผู้ชม
นี่หันมา ยังไม่ได้กด ยังไม่ได้กดเลย
วันนี้นี่ครับเล่นนอกรอบสร้างร้านแมคโดนัลล์ยังไม่เสร็จเลย คุณต้าครับ อย่างเงียบสิครับ
ทำไมครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ผมดูกล้องก่อน
ดูกล้องทำไมครับ
ทำไมครับ
กล้องผมอยู่อีกฝั่งเนี่ยครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำนะครับ มาดูไม่ คลิปนะ ตา
ไป
ไม่ต้องสวัสดีเปิดคลิปนะ โอเคครับก็
แล้วผมก็ขอไปนอนก่อนนะครับ
ครับไม่นอนเลยครับ ระวังซอมบี้ครับ คุณตาครับ
ครับ
คุณตาครับ คุยครับเราเล่นครับ บ้านเราก็มีอุปกรณ์แค่นี้ไม่ต้องห่วง
ผมนอนแล้วครับ
ถูกใจสบายห่วง
นอนแล้วครับ
สบายจุ๊บด้วยครับ
นอนแล้วครับ
รู้เลยครับมานอนอ่ะไม่เห็นผมไม่ได้เห็นคุณนั่งเนี่ยครับ งงไหมครับ เดี๋ยวผมขอเป็น อะไรดีครับ คุณต้าครับ ผม ไป
part ที่สอง
part ที่2ไม่ได้ part ที่3 part ที่3เดี๋ยวจะ อัด อีกแป๊บนึงให้จบทีนะอัดเลย
เราไปขุดดิน
อุ้ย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 
เราไปตั้ง ทำไม
โอ้ยไปไกลโอ้ยไปไกลตกตายครับ เฮ้ยตกไป แม่ต้าน่าจะมา ดับแทบพัง
เก็บเปิด
อุ้ยบินขึ้นไม่ได้ กูลืมไปกูลืมปรับทำลายไม่ได้ด้วยเดี๋ยวแม่งตาย
เชฟปูที่ปู
ตายใช่ไหมพี่ตกมาจากสูงพี่ไม่เป็นไรนะ เพราะพี่ปรับทำลายไม่ได้ งงดิครับ คุณตาครับ
ไม่ได้งงเลยครับ
คุณตาครับ
ทำไมครับ
มีถั่วไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับไปครับ ซีเดนซีเดนอย่าลงไปตอนไหนทุยน้ำผมพี่เอกเขาอย่าไปลอกเลียนแบบอย่าโดดเดี๋ยว
เราโดนตบ
น่า อีกแก ทำผิดอีกแก
แย่แหละ แย่แหละ
ทุกทีเขาต้องเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีเหลือง โอ้ปวดหัวปวดหัว เครียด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 เพราะคุณตาครับ ทำละเป็นไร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 
ขอหินหน่อย
อัดยังคุณตาอัดยัง โอเค เราต้องเป็นสีแดงต้า ต้าอย่ามาบ้านนะมาแบบบินๆนะ ถ้ามาปุ๊บเดี๋ยวบ้านหายทันทีเลยนะต้าสองตัวเลย
จิปเปอร์
สองตัวเลยนะ แม่มาลุมประชากรจังขอลายเซ็นหน่อยพี่ พี่ฮะกดลายเซ็นเลยครับไม่มีลายเซ็นครับน้อง เอ้าลายเซ็นที่โรงเรียนเหรอพี่อันนั้นมันลายเซ็นปลอมครับชิบหายเลยเฮ้ยผมตีแม่งเลยมาเลยให้ลายเซ็นปลอมพวกเรา เรียกพวกมา กูต้าทำอะไรตอนนี้
ครับอยู่ครับ
ครับอะไรครับ
ครับบล็อก
ไม่มีค่าแล้วครับ
ค่ะเป็นกระเทยครับ
โอเคครับ ทุย นี่ท่านผู้ชมร้านแมคโดนัลล์ครับ creeper มันจะระเบิดทีหนึ่งสองตัวครับดูดิครับ เนี่ยท่านผู้ชม creeper มันลงไปมันจะขึ้นมาครับแล้วถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะระเบิดบุ้ม ดูครับ creeper มันโง่ครับ โอ้ยชิบหายแล้วขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็ ต้าอย่างนี้พอได้ไหมแมคโดนัลล์แค่นี้พอ เอาเป็นที่คาต้า ที่เพชรเธอไม่รักเธอไม่มองเขา
คุณฟิล์มร้องเพลงทำไมครับ
ไม่รู้ครับ
บ้านนี้ร้องไม่ได้ครับ
แต่ผมอยากจะร้องอะพี่ถ่วง
ผมไม่อยากให้คุณร้องคุณมาคุยกับผมก่อน ถ้าคุณบุกมา
นั่นคุณยังร้องเลย
อันนั้นร้องเล่นครับ
เดี๋ยวขอเบาโอเคเบาเสียงเรียบร้อย เปิดมามีม้าอยู่สอง พี่ไปหาของมาจากไหน หาของจำเนี่ยอะไรครับนะ มี
อันนี้เป็นสะพานครับ
ตาใช้ อันนี้กับม้านะ เกาะทองกับม้าพี่ใช้เกาะไดมอนด์
อะไร
เกาะม้า เกาะทองแข็งแกร่งกว่าเกาะไดมอนด์อีกพี่พูดจริงแถมมันซื้อได้ด้วย อุ๊ยโอเค โอ้โห
ตาไป
มันกลัวตกขนาดนั้นเลย
ขอม้าหน่อยดิ
มันต้องไปหา ต้องไปหาตะ
หา
อ้าว สร้างไงโอ้ปวดหัว เฮ้ยแมงมุม แมงมุมขอแยงแมงมุมสักสามอัน มี เดี๋ยว
รีวิวอยู่ แค่เกม แค่เกมวะ
เคส
ครับครับกำลังบินอยู่ครับ
ครับผมนี่จอยกันเนี่ย
เคฟอยู่ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนครับไม่ต้องห่วง มีเสียงหมาครับเสียงหมาเห่า
ขอโทษครับผู้ชมเสียงหมาหอน
เสียงหมาหอน
แล้วท่านไม่
ไปไหนบอกว่าจะไปซื้อนมก่อนนะมาหากูไอ้สัตว์
อะไร กูก็ไปซื้อหนมเมื่อกี้ และกูก็ชะแวบไปเมื่อกี้แล้วกูก็มองเอ้า
มันบอกจะแคสเกม่
ไม่อยู นี่มา
ไอตี้มันก็ไม่ให้เราทำ
เลตตี้อยู่ไหน
ไอ้จี้ไปกับย่ามั้ง
ไปกับยายมันอะ
โอเคครับคลิปเราวันนี้ก็จบมาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไปทำอะไรวะ ไปทำอะไรวะ